สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเซต combo สุดฮิตกันนะครับ combo ระหว่างพายฟักทองกับสามเซอร์เบตนะครับเป็นตัวเจาะแนวหน้านะ ในทีมครับประกอบด้วยนะครับดาร์โกโก้ครับพายฟักทองสามเซอร์เบตสมุนไพรแล้วก็น้องแกะนะครับสมบัติที่ใช้จะเป็นตำรานาฬิกาแล้วก็ขนนกนะ ส่วนการจัดท็อปปิ้งนะครับดาร์โกโก้นะครับใส่ลดความเสียหายล้วนครับออบรองก็เน้นลดความเสียหายให้เยอะๆเลยนะครับ สามเซอร์เบตใส่ลดความเสียหายสองโจมตีสามครับเน้นพลังโจมตีด้วยนะครับแล้วก็มีลดความเสียหายด้วยนะ พายฟักทองครับใส่ลดความเสียหายล้วนนะครับเน้นลดความเสียหายเยอะเลย แกะนะครับใส่ cool time ล้วนนะครับเน้น cool time นะครับแล้วก็ลดความเสียหายนะ cool time สิบหกเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ สมุนไพรครับเน้น cool time กับลดความเสียหายนะ cool time ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
A few moments later.
มาเริ่มด้วยทีมแรกนะครับเป็นทีมตีไวนะครับ
ピッピも怒ったんだから。あの方のために。
偉大な研究となるでしょう。
波に乗って進め。明かりを灯すわ。ピッピも怒ったんだから。
新芽たち。
あの方のために。
偉大な研究となるでしょう。
波に乗って進め。明かりを灯すわ。
新芽たち。光の加護とともに。
นี่ครับข้อดีของสมุนไพรนะจะช่วยล้าง buff ของบาซูก้านะทำให้ฝ่ายของเรานะครับโดน damage ได้น้อยนะครับ
偉大な研究となるでしょう。私の博物館。よかった。
Three hours later.
ทีมต่อไปนะครับเป็นทีมคุณลุงซีรอนนะครับ
Witness the might of the seas!
Darkness be gone! I shall keep my oath. Darkness be gone!
Witness the might of the seas!
Darkness be gone!
Light the way!
Right that down!
Light the way!
Darkness be gone! Right that down!
Light the way!
I await our next victory.
A few minutes later.
เพื่อความชัวร์ครับเดี๋ยวผมจะลองตีทีมตีไวอีกรอบนะครับ
Pon Pon can be very scary when angry.
Light protect me!
For my master!
Be gone!
Light the way!
Darkness be gone!
For my master!
Right, light protect me!
แนะนำนะครับ cool time สมุนไพรนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะล้าง buff ของบาซูก้ารอบที่สองได้นะทำให้ฝั่งผมนะครับกลับมาได้เปรียบเลยนะครับ
Light the way!
Cannot rest!
Promise to stay with us, will you?
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ